สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับ ตัวนี้ Benz ml นะฮะ ตรงรุ่น เก้า นิ้วนะครับ รุ่นนี้ ใส่จอ เก้า สวยงามลงตัวนะครับ จอเดิมมาปกตินะครับ ตัวนี้ของเดิมเป็น เอ็น ที จี สี่จุดห้า นะฮะ ใส่ปุ๊บนะฮะ ลงทะเบียน Play Store ลงแอป ได้ครบเลยนะฮะ ใช้งาน จี พี เอส YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ แปด Core Snap นะครับ แปด Core Snapdragon นะฮะ Android ตัวนี้เวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วนะครับ ตัวนี้ เวลานี่ตาม จี เอ็ม ที เลยนะฮะ เป๊ะๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ระบบเดิมมาปกตินะครับ ตัวนี้ เอ็น ที จี สี่จุดห้า นะฮะ เลือกไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ต่อ ยู เอ็กซ์ ในลิ้นชักนะฮะ อันนี้เราตั้งค่ากล้อง เป็นกล้องเดิมได้นะครับ กล้องโรงงานนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็น แปด คอ แปด คอ Android สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้นะครับ Google Map อะไรได้ปกตินะฮะ นำทางนะครับ แล้วก็ใช้ iDrive ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะฮะ ครบถ้วนเลยนะครับ YouTube Google Map Look ที วี อะไรมาหมดนะฮะ ครบถ้วนเลยนะฮะ ml นะครับตัวนี้ ดับเบิลยู หนึ่งหกหก นะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ สวยงามนะครับ จี พี เอส จับรวดเร็วนะครับ จี พี เอส จับรวดเร็วนะครับ หลายๆต้นนะฮะ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ